สู่อีกขั้นของเทคโนโลยี Skyactiv Mazda 3 ใหม่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้
Mazda.
แรงบันดาลใจที่ทำให้เรามุ่งมั่น ท้าทายทุกข้อจำกัด คือความสนุกเร้าใจ ให้คุณควบคุมเส้นทางที่เลือกด้วยตัวเอง นี่แหละคือความรู้สึกที่คุณจะได้รับจาก Mazda Skyactiv Vehicle Dynamics อีกขั้นของเทคโนโลยี Skyactiv ครั้งแรกที่ผสานการทำงานของรถทั้งคัน ตั้งแต่เครื่องยนต์ ระบบเกียร์ โครงสร้างตัวถัง และช่วงล่าง เพื่อให้คุณและรถเป็นหนึ่งเดียวกันมากยิ่งขึ้น ควบคุมทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจ ให้คุณรู้สึกเร้าใจในการขับขี่อย่างแท้จริง เพราะเราเชื่อว่าชีวิตที่พุ่งทะยานไปกับรถที่ใช่ มันสนุกเร้าใจไม่รู้จบ
Feel the drive. Mazda.